สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาทำเมนูผัดเผ็ดปลาดุกกันนะคะ เริ่มด้วยการเอาปลาดุก ผสมกับเกลือ และแป้งทอดกรอบ คลุกให้ส่วนผสมเคลือบผิวปลาทั่ว นำปลาดุกลงไปทอดจนเหลืองสุก ใครชอบเกรียมๆกรอบๆก็ทอดนานหน่อยได้นะคะ จากนั้นมาทำพริกแกงกันค่ะ ใส่กระเทียม หอมแดง พริก ตะไคร้ ผิวมะกรูด รากผักชี กะปิ โขลกจนส่วนผสมเข้ากันดี ตั้งน้ำมันไฟกลาง ใส่พริกแกงที่เตรียมไว้ลงไปผัดจนหอม จากนั้นจึงนำปลาดุกที่ทอดไว้ลงไปผัด ใส่กระชาย พริกชี้ฟ้าแดง พริกไทยอ่อน น้ำเปล่านิดหน่อย ปรุงรสด้วยน้ำตาล น้ำปลา จากนั้นจึงใส่ใบมะกรูดและใบโหระพา ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันทั่ว จัดใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างอยู่ในคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ